เตรียมพับกบ เอ๊ะไม่ใช่ เตรียมพบกับการเล่าเรื่องสถานที่สำคัญในประเทศไทยสำหรับช่อง History Red Zone กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง History Red Zone เป็นการเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ หรือว่าเรื่องราวต่างๆในเมืองไทยสถานที่ต่างๆที่สำคัญที่น่าสนใจนะครับ และวันนี้ขอสวัสดีขอเริ่มเรื่องด้วย episode ที่ 1 กับเรื่องของสะพานห้วยตอง หรือที่ทุกท่านรู้จักกันในนามของสะพานพ่อขุนผาเมืองล่ะครับท่านผู้ชม ส่วนในคลิปนี้นั้นเป็นภาพถ่ายจากสถานที่จริงสถานที่สุดยอดจริงๆครับสำหรับสะพานแห่งนี้ครับสำหรับสะพานที่มีชื่อว่าสะพานห้วยตองแล้วครับเป็นแบบเรียลลิตี้แบบของจริงสุดจริงอลังการงานสร้างจริงๆครับท่านผู้ชมแม่ หลายๆท่านบอกโอ้ตาลายจังเลยแต่ก็ต้องขออภัยละครับแต่นี่มันคือภาพจริงๆที่ถ่ายบนรถละครับโอ้โหขณะรถวิ่งแล้วกันนะครับท่านผู้ชมแม่ตาลายแล้วตาลายอีกละครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในคลิปเราต้องการความสมจริงสมจังละครับแม่ให้เหมือนกับเราขับรถผ่านสะพานกันจริงๆละครับและตรงนี้มีสถานที่จุดชมวิวด้วยนะครับมีพื้นที่ให้สำหรับแม่ต้องบอกละครับว่าเป็นสายที่ต้องการเช็คอินสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญสำคัญล่ะครับเอาไปลงใน Facebook TikTok ล่ะครับโอ้โห ต้องบอกเลยนะครับว่าสุดจัดประหลัดบอกสุดติ่งกระดิ่งแมวของแท้แน่นอนอลังการงานสร้างจริงๆครับสำหรับสะพานแห่งนี้ครับและนี่คือสะพานพ่อขุนผาเมืองหรือมีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าสะพานห้วยตองนั่นเองครับแม่มีทั้งชื่อเล่นและชื่อเข้าโรงเรียนแล้วครับท่านผู้ชมส่วนในคลิปนี้เราก็แม่ย้อนให้ดูครับสำหรับคลิปของรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งละครับขับขี่ลงมาจากภูเขาละครับแม่อันนี้มาจากเส้นของขอนแก่นละครับเพื่อที่จะผ่านเข้าสู่เมืองเพชรบูรณ์หรือจังหวัดเพชรบูรณ์ละครับโอ้โห ยาวนานเหลือเกินกว่าจะ ผ่านมาได้ครับสำหรับหุบเขานี้แล้วก็มาเจอสะพานห้วยตองอย่างที่เห็นกันนี้ครับ แม่ถ้าจอเป็นสีม่วงก็ไม่ต้องตกใจนะครับท่านผู้ชมเพราะนี่คือเอฟเฟกต์ที่เราปรับแต่งในขณะที่โอ้โห อุตส่าห์ได้คลิปมุมด้านบนวิวด้านบนมาให้รับชมรับฟังกันแล้วครับโอ้โหสวยงามอร่างช่างจริงๆครับสำหรับสะพานแห่งนี้เนี่ยครับสะพานห้วยตองแล้วครับ และนี่ครับคือสุดยอดสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์จุดเด่นสำคัญของสะพานแห่งนี้นั่นก็คือสะพานที่มีต่อหม้อสูงที่สุดในเมืองไทยกันเลยทีเดียวโอ้โหอะไรจะอลังการงานสร้างขนาดนี้เนี่ยครับต่อหม้อครับเมื่อกี้ครับ สะพานพ่อขุนผาเมืองหรือสะพานห้วยตองเป็นจุดชมวิวทิวทัศน์ตามธรรมชาติจากอำเภอหล่มสักขึ้นไปอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ ถือเป็นสะพานที่มีต่อหม้อสูงที่สุดในประเทศนั่นก็คือมีความสูง 50 เมตรกันเลยทีเดียวโอ้โหพ่อแม่พี่น้องอะไรจะสุดติ่งกระดิ่งแมวได้ขนาดนี้ครับโอ้โหต่อหม้อ50 เมตรครับเทียบได้กับตึก 12 ชั้นครับพ่อแม่พี่น้องโอ้โห อลังการบ้านเพ้อเวอร์จริงๆครับโอ้โห และสะพานแห่งนี้ตั้งอยู่บนทางหลวงหมายเลข 12 ที่เชื่อมระหว่างภาคเหนือกับภาคอีสานล่ะครับแม่สะพานอยู่ใกล้แยกเข้าอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวเชื่อมระหว่างภาคเหนือตอนล่างกับภาคอีสานออกแบบโดยกองสำรวจและออกแบบกรมทางหลวงล่ะครับแม่สร้างขึ้นมาตั้งแต่วันที่ 14 กันยายนปี 2516 ล่ะครับแม่ยาวนานเหลือเกินครับแล้วก็เสร็จสิ้นเมื่อวันที่ 3 มิถุนายนปี 2518 ใช้เวลาร่วมโอ้โห2 ปีกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการไปเมื่อปี 2518 โดยมีความกว้างของผิวจราจรเพียง 9.5 เมตรความยาวของสะพานรวมทั้งหมดทั้งมวล 180 เมตรนะครับท่านผู้ชมแม่ตัวเลขทั้งหลายทั้งแหล่ขอให้ถูกหวยกันละงวดนี้ แต่สำหรับผมความพิเศษของสะพานห้วยตองก็คือบรรยากาศที่อยู่โดยรอบนะครับสะพานนั้นพาดผ่านหุบเขาที่ดูสวยสะดุดตาเป็นอย่างมากนะครับสำหรับสะพานห้วยตองหรือสะพานพ่อขุนผาเมืองความเขียวขจีที่อยู่รอบล้อมสะพานห้วยตองนั้นแม่ดึงดูดนักท่องเที่ยวหลายๆคนสุดจริงๆครับต้องยอมละครับยอมที่จะจอดรถละครับที่จุดชมวิวเพื่อที่จะได้สัมผัสความสวยงามชมวิวสะพานห้วยตองอย่างใกล้ชิดสนิทใจ แม่ท่านผู้ชมอะไรที่มันสวยๆงามๆมันก็มีจุดดำมืดจุดมืดบอดอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับสะพานแห่งนี้เป็นตำนานแล้วก็อาถรรพ์เล่าขานกันมาอย่างยาวนานแล้วครับเพราะว่าการมีสะพานแห่งนี้ด้วยความแคบของผิวจราจรแค่ 9.5 เมตรและเป็นสะพานที่ลงเขาลงมาแล้วครับ รถที่ขับมาอย่างรวดเร็วไม่ระมัดระวังหรือขับมาในตอนกลางคืนบางทีลงเขามาเรื่อยๆก็อาจจะมองเห็นสะพานได้ไม่ชัดเจนละครับบางคนถึงกับบอกว่าลงมาชิวๆผ่านสะพานไปตอนไหนยังไม่รู้ตัวเลยนะครับท่านผู้ชมโอ้โห อะไรจะขนาดนั้นครับและเนี่ยครับมีการทำเส้นสีแดงๆในขณะที่ลงเขาลงมาจากด้านนู้นแล้วครับดูให้ดีครับนี่คือเส้นเตือนภัยสำหรับการทำจราจรช่วงที่กำลังเข้าใกล้สะพานนั่นเองครับและที่บอกอย่างนั้นนะครับมีเหตุการณ์อุบัติเหตุที่น่าสะพรึงกลัวน่าสะเทือนใจกันอย่างมากมายแล้วครับสำหรับเหตุการณ์ในครั้งนั้นกับอุบัติเหตุของรถทัวร์นะครับโอ้โห โดยเหตุการณ์อันน่าสลดส่งท้ายปี 2556 รถทัวร์ขอนแก่นเชียงรายตกสะพานห้วยตองอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ดิ่งเหวลึกกว่า 50 เมตรโอ้โหผู้โดยสารเสียชีวิตทันที 29 รายแล้วครับท่านผู้ชมแล้วก็บาดเจ็บสาหัสอีก 6 รายด้วยกันล่ะครับโอ้โห เมื่อเวลาประมาณ 23 นาฬิกาหรือ 5 ทุ่มตรงวันที่ 26 ธันวาคม พ.ศ. 2556 นะครับเกิดอุบัติเหตุรถทัวร์โดยสารประจำทางบริษัทสมบัติทัวร์สายขอนแก่นเชียงรายหมายเลขข้างรถ 637-20 พลิกคว่ำตกสะพานพ่อขุนผาเมืองหรือสะพานห้วยตองซึ่งเป็นสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กที่ต่อหม้อสูงที่สุดในประเทศไทยกว่า 50 เมตรกันเลยทีเดียวบริเวณตำบลปากช่องอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์แม่ท่านผู้ชมมันสร้างความสะเทือนใจไปทั่วทั้งประเทศเราเลยทีเดียวครับในปีนั้นแม่แต่ยังไงเสียปัจจุบันนี้ การเดินทางผ่านเส้นทางนี้ผู้คนก็ยังสัญจรกันมากมายละครับเพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่จะไปท่องเที่ยวต้องใช้เส้นทางนี้ผ่านไปนั้นมีมากมายเหลือเกินครับโอ้โหท่านผู้ชมครับยังไงการขับรถขับราขับอะไรก็แล้วแต่ละครับเดินทางผ่านสะพานเส้นนี้ก็พยายามระมัดระวังขับดีๆนะครับขับกลางคืนก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ